6 ลำเรือ6 ลำเรือ
ฟาวครับฟาว
ฟาวครับ
ยกขึ้นเลยครับลำนี้
ฟาวครับฟาวฮะ
ยกขึ้นเลยครับเรือ
ยกเรือขึ้นเลยครับ
เหลือ5 ลำเรือครับเหลือ5 ลำเรือ
เอายกขึ้นเลยครับยกขึ้นไปเลยครับเรือที่ฟาวไฟครับยกขึ้นไปเลยครับ
โอ้โหน่าเสียดาย
ยกขึ้นไปวางเลยครับ เรือใครก็แล้วแต่ครับยกขึ้นไปเลยครับฟาวไฟครับ
ฝาไฟยกขึ้นตามระเบียบ
ยกขึ้นเลยครับ
เอาเหลือ5 ลำติดเครื่องครับ
เอาละครับเหลือ5 ลำเรือแล้วเอา1-4 5 รอบสนามความเร้าใจรอบชิงไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วยังอยู่ยังอยู่โอ้โหวนทุนไหมวนทุนไหมวนทุนยังไงเขาไม่ครบเขาไม่ครบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยไปเหลืองนำเหลืองนำเหลืองนำเหลืองไปเหลืองไปหนึ่งรอบผ่าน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 แล้วหนึ่งรอบผ่านแล้วสีส้มส้มยังไงโอ้โหมีกระแทกมีกระแทกเหลืองไปเหลืองไปเหลืองไปไม่มันเท่าคู่หลังไม่มันเท่าคู่หลังโอ้โหโอ้โห3 4 5 3 4 5เอาแค่สี่ลำเอาแค่สี่ลำโอ้ย
สองรอบผ่านครับสองรอบผ่าน
สองรอบผ่าน
สองรอบผ่านลำนำสองรอบผ่าน
สองรอบผ่าน สองรอบผ่านไปแล้ว
สองรอบผ่านลำนำ
ยังไงยังอยู่ครบยังอยู่ครบครับ5 ลำเรือ5 ลำเรือดูวนดีๆดูวนดีๆดูวนทุ่นวนทุ่นวนทุ่นยังไงยังไงโอ้โหโอ้โห3 4 5ยังควดกันอยู่1 2 1 2 1 2ถือว่าห่าง
สามรอบผ่านครับ
3 รอบผ่าน3 รอบผ่านโอ้โห1 2 ถือว่าประคอง
สามรอบผ่านครับลำที่สองสามรอบผ่านครับ
วนทุ่นครบ 3 3ไปแล้วโอ้โหยังไงครับยังไง
ลำที่สามสามรอบผ่านครับ
ยังไงยังไงลำดับที่ไง
ลำที่สี่สามรอบผ่านครับลำที่ห้าสามรอบผ่านครับ
ลำดับที่ไง ลำดับที่ไรโอ้โหไปครับลำดับที่3 4 5ก็ยังไงหมุนหมุนหมุนโอ้ยยังกัดกันอยู่ยังกัดอยู่
สี่รอบผ่านครับสี่รอบผ่าน
โอ้ย มีเปลี่ยนลำดับมีเปลี่ยนลำดับมีเปลี่ยนลำดับไปแล้วไปแล้วยังวนยังหาจุดไม่เจอยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอโอ้โหขวดกันใหญ่
สี่รอบผ่านครับ
ขวดกันใหญ่ลำดับที่
สี่รอบผ่านครับ
3 4 5โอ้โหโอ้โหยังไงยังวนทุนก่อนวนทุนก่อน
รอบสุดท้ายครับ
ดับหนึ่ง
วนทุนก่อน
รอบสุดท้ายครับ
แดงแดงแดงวนทุนให้ได้วนทุนให้ได้แดงแดงวนทุนไปแล้วโอ้ย
ดับหนึ่งสีเหลือง หนึ่งสีเหลือง
รอบสุดท้ายครับ
วนทุนก่อนยังหาวนไม่ได้โอ้โหไป
รอบสุดท้ายครับ
แหมจะอยู่ท้ายอยากอยู่ท้ายอยากอยู่ท้ายแหมเหลืองนอกรอบเหลืองไงเหลืองไงเหลืองไงไปแล้วครับโอ้โหลำดับนี้ยังควดกัน
สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ
โอเคครับโอเคจบ
ยังควดกันโอ้ยดับไปหนึ่ง
สุดท้ายครับ
ดับไปแล้วหนึ่งเหลือสี่ลำเรือ
หนึ่งลำครับสีเหลืองเรือใครแจ้งครับ
หนึ่งเหลืองครับหนึ่งเหลืองหนึ่งเหลือง
หนึ่งหลัง
เหลืองเหลืองเข้าไปแล้วเหลืองเข้าไปแล้วได้ที่หนึ่งไปแล้ว
เรือเข้ารอบแล้วเข้าเลยครับสองลำ
สองแดงสาม
สามครับ
สามลำ
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
อันดับสี่ครับโอเคครับ
แหมสี่ครับส้มโอ้โห
สี่ลำ
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคแจ้งชื่อครับใคร
แดง
ถือว่าชัดเจน
ได้ที่เท่าไหร่
แม่ ชัดเจนเหลือเกินครับพี่น้องมันเร้าใจกันตรงนี้ละเร้าใจในรอบชิง แม่ถือว่าประคับประคองกันอย่างดีนะมีเสียวกันตลอดนะครับสลับสับเปลี่ยน1 2 3 4ถือว่ามาดีฮะสีเหลืองนี่มาดีในรอบนี้สนามหน้าเดี๋ยวได้เจอกัน
โอเคครับที่หนึ่งเป็นของเอ็กโกพาวเวอร์ที่สองเป็นของ เอ็กโกพาวเวอร์แต่ไม่มีคะแนนนะครับเบอร์สอง ไม่มีคะแนนเพราะขับแทนนะครับ ชื่อที่สามนะครับได้ที่สามลีกระเบนธงขออภัยครับเพชรดำนดุลครับเพชรนดุลได้ที่สาม ที่สี่